สวัสดีจ้า เที่ยวเก่งรู้ยังวันนี้ปุ๊กอยู่ที่สนามบินที่ Indonesia นะคะ เพิ่ง landing เลย ทริปนี้ปุ๊กจะมาเที่ยว Bandung ค่ะ ไม่ได้มาบาหลีนะ มา Bandung จริงๆถามว่าคืออะไร มีอะไรเที่ยว บอกตรงๆว่าไม่รู้ แต่เห็นในรูปสวยดี เดี๋ยวทริปนี้จะมีเพื่อนพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่สนามบินรอเพื่อนมารับ ติดต่อไม่ได้ด้วย จ้ะ ตามนั้น หลังจากที่เจอเพื่อนแล้วนะคะ เราก็แวะ มาหาอะไรกินก่อนหิวข้าว ไม่ได้กินข้าวเย็น ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ อยากกินอันนี้ ได้แล้ว มันก็คือผัดเส้นหมี่นั่นเอง <laughs> ร้อน อร่อยอ่ะ อร่อย ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ เข้ามาในห้องแล้ว โรงแรม Pop Hotel ค่ะ ห้องก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เตียง ทีวี ห้องน้ำ อ่างล้างหน้าก็อยู่ข้างนอกห้องน้ำ รีบอาบน้ำนอน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่เช้า เพราะว่าเราจะขับรถเข้าไปที่ Bandung กันประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เพิ่งจะรู้จากเพื่อนนะว่าเวลาเราไปจอดรถตามข้างทางอ่ะ ต่อให้เราแวะกินข้าวแบบว่าจอดรถหน้าร้านอาหารที่เรากินกันเมื่อกี้เนี้ย มันจะมีแบบคนที่เขามาเก็บเงินนะคะ เหมือนค่าจอดรถอะ ค่าแบบ ค่าอะไรไม่รู้ เห็นเขาพูดว่าเขาเรียกว่า street manager อะไรประมาณนั้น <laughs> ก็คือต้องให้เงินเขาแหละแบบเท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทุกที่เลยนะ เฉพาะในจาการ์ตานะคะ เขาบอกมาว่าในจาการ์ตาจอดรถตรงไหนก็ตามเดินขนาดจอดหน้าร้านข้าวเมื่อกี้ก็จะมีเด็กมารอเก็บเงิน แล้วก็เวลาเรากลับรถอะเวลามันเป็นช่วงที่แบบเหมือนรถเยอะๆแล้วมีคนมาช่วยโบกให้เพื่อให้เราได้เดินทางง่ายขึ้นได้กลับรถหรือว่าเลี้ยวรถง่ายขึ้นน่ะเขาก็จะยืนรอให้เราแบบเปิดกระจกออกไปให้เงินเขานะคะ ก็เพิ่งรู้ว่าอย่างนี้ก็มีด้วย anyway ก็เท่านี้ค่ะ วันนี้เท่านี้เดี๋ยวรีบอาบน้ำนอน พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า ง่วง เหนื่อย เจอกันวันพรุ่งนี้ที่ Bandung Good night จ้ะ
Lantai itu kan kalau tiba-tiba dia nyala lagi.
คนนี้คือ driver ของเรานะคะ
Itu kebanyakan nonton Final Destination kali ya. Sebenarnya nih ada yang
เราจะไปไหนกันคะ driver
kayaknya dia pernah
เรากำลังจะไป
dia kayak kerja deh di mana sih?
ไม่ยังไม่ ดูข้อมูลเลย รีบ
Iya. Ada McD, cuman dulu
<laughs> ทริปนี้คืออะไร
นะ
saya pernah kerja di
ทริปนี้คืออะไร unplan
Untuk Sanglit, terus itu dirancang sebagai alat
อยากไปไหนก็ไป
Plan is no plan
transportasi yang paling aman.
Plan is no plan
Kalau kejadian terjebak berarti ada stres
แต่จุดหมายปลายทางก็คือ Bandung
Kayaknya saya pengen tahu sebenarnya harus dirawat ya apa gitu loh sampai dia kayak bisa naik motor.
ตอนนี้เรา กำลังออกเดิน ทางจากในตัว ตรงนี้มันคือตัวเมืองจาการ์ตาใช่ไหมพี่ภู
Iya, kalau
ใช่ครับนี่เขาเรียกว่าเป็น North Jakarta
North จาการ์ตา
นะฮะ
Apa bahasa lu tadi pokoknya deh, sebutin lagi.
เราจะใช้เวลา กันประมาณ 3 ชั่วโมงในการไปถึง Bandung
Diminyakin, dioliin.
แล้วก็ที่แรกคือภูเขาไฟใช่ไหม
Gue tahu.
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
Kenapa namanya gemuk ya?
เจอกันนะคะ
Gemuk.
ทำอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ
Pada megahnya alam ini, menikmati indahnya kasihmu.
ตอนนี้เรา ถึง Bandung แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ กำลังจะเข้าไป
เราตังค์ไม่พอแล้วอะ
ไม่รู้มันอ่านว่าอะไร เสียค่าเข้าด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าถ้าเป็นเขาเรียกอะไรมีอินโดนีเซีย license จะได้ราคาเป็น domestic แต่ถ้าเกิดเป็น tourist ก็เป็นราคา tourist เนาะคนละ 200,000 รูปี 200,000 รูปีก็ประมาณ500 บาท ประมาณ 500 บาท แล้วก็ค่ารถเอารถเข้าด้วย
30,000
30,000 รูปี
Tangkuban Perahu.
ที่นี่คือตังกูบันปราหูนะคะ
The mean upside down.
Upside down bone meaning upside down bone
Tangkuban Perahu, the mean upside down.
Other two crater behind there. But you need 2.5 hour.
From there
Yeah,
1.5 hour,
2.5.
2.5, like walk from there
Correct.
and
Take walk from there.
to
That side, you just follow this.
อ๋อ
You just all the way until there.
okay
Yeah,
อ๋อ 2 hour and a half.
You will no lose 2.5 hour. The smoke they can be until 150 degrees.
150 degrees.
The hot water. Then if in Domas crater,
อื ม
you put egg, after 2 minutes it's already eating.
เหรอต้มไข่ได้ด้วย2
Yeah.
นาที ต้มไข่2 นาทีกินได้ ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวกันนะคะ สั่งอะไรไปบ้างนะ ปลา ไก่ ผักทอด เห็ดอะไรสักอย่าง
เห็นเมื่อกี้สั่ง
ขาวๆอ่ะ
เอาหยิบมาให้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ระหว่างที่รอเขาก็มีชาร้อนมาเสิร์ฟให้ด้วย
เอาไว้นะว่านะ แก๊สหัวร้อนนะ
ฮะ
เสี่ยงพิการตลอดชีวิตนะ
เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวที่ต่อไป ตอนนี้เราจะไป เที่ยวน้ำตกกันนะคะ แต่ว่าพอมาจอดรถแล้วเนี่ย หาทางลงไม่เจอ ก็เจอน้องๆกลุ่มนี้ เดี๋ยวน้องๆเขาจะพาไปทางที่จะลงไปน้ำตก น้องเขาบอกให้ไปทางนี้นะคะ
อืม
โอ้ยเย็นจังเลย โอเคค่ะ This way ครับ ตามล่าหาน้ำตกครับ ฮึบ <laughs> โอ้ว้าว
เชี่ย advance ว่ะ
โอ้เจ
เจ๊ เจ๊ดึงหน่อย เจ๊น้องมัน
น้ำตกลับปะเนี่ย
น้องมันอาบน้ำร้อนมาก่อน
<laughs> น้องบอก follow me follow me
ตอนไปไม่เท่าไหร่ที่ตอนกลับทีอะ
เออดิ ระวังเด้อ เดี๋ยว เขาบอกว่าตรงนี้
อ้าว
เนี่ย
โดนเด็กหลอกไอ้เหี้ย นี่ opposite ดิ
We want to go this น่ะ
นี่นี่นี่
Yes, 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 done.
ดาวข้างล่าง
เป็น opposite
Yes, done,
ดาว
นะ opposite นะ
done. Yes. Oh, yes, follow me.
ฮะ <laughs> Where are you going?
You follow me.
โอเค
You follow me.
โอเค
Hey.
น้องเขาบอกว่าน้ำตกที่เราจะไปอ่ะ อยู่นั่นนะฮะ เราเดินมาข้างบนนี้ เราก็บอกว่าเราอยากอยู่ตรงนั้น เขาก็บอกให้ follow me เขาจะพาลงไปข้างล่าง ลงยังไงก่อน Finally นะคะ เหมือนเราเดินอ้อมอ่ะ เดินอ้อมจากข้างนู้นเพื่อมาข้างนี้ แล้วมันก็จะมีทางลงไปข้างล่าง เนี่ย เป็นทางลงไปน้ำตกที่เขาไปกัน ตรงนี้เพื่อไปเห็นน้ำตกตรงนู้นน่ะ แต่เราอ้อมมาจากฝั่งนู้นอ้อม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  สุดท้ายนะครับ เราจะลองเดินไปดูกันนะครับ ว่าข้างล่างจะเป็นยังไงนะครับ น้องๆกลับไปแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนกลับไปที่รถเนี่ย จะต้องกลับไปทางเดิมที่น้องเขาพาเดินอ้อมมาด้วย เออคิด ถ้ามันลงไปไกลมากเลยนะ เราจะลงไปถึงไหมอะลองดูก่อน ถ้ามันดูอันตรายก็คงจะลงไปไม่ถึงน้ำตกนะคะร้อนต่อใช่ไหม
ไม่เป็นยังไงถูกแล้วเหรอ
มันก็ต้องนู่นน่ะ เดินลอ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 ลงไปนู่นน่ะ ไกลเลยอ่ะ เพราะน้ำตกมันอยู่นู่นน่ะ
ขอดูความเป็นไปได้หน่อย
เนี่ย มันจะต้องลอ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 ซึ่งไม่รู้เลาะขนาดไหนแล้วลงไปเจออะไรตรงไหนด้วย
มันใช่เหรอวะ ไม่อยากรู้ว่ามันคือใช่เหรอ
เรา
หรือว่าไม่ใช่เพราะว่า
search ถูกชื่อหรือเปล่าเรา
map อะมันไม่ใช่อ่ะ
search ผิดชื่อกัน มันคล้ายกันแต่มันอาจจะไม่ใช่ กลับไม่ได้
เออมันไม่มีทางนั่นเลยเว้ย
ใช่คือ map มันไม่ใช่อ่ะ
ไอ้มาผิดเหรอ
ก็ดูมันไม่มีเส้นทางที่แบบ มันเป็นอี
แล้วคนที่เขาอยู่ข้างล่างกันเขามากันยังไงอ่ะ
ไม่คือถ้าใน Google Map อะมันควรต้องมีน้ำแหล่งน้ำที่ใหญ่จนแบบอยู่ในปรากฏใน Google Map ไง นี่คือแหล่งน้ำไม่ปรากฏใน
แหม
Google Map เลย
ผิดจ้า มาผิดจ้า
เป็นแค่น้ำย่อยอ่ะ
แล้วไหนไอ้ตัวตรง
สรุปนะคะ เราไม่ไปต่อนะคะ มันไม่ใช่ค่ะ มันต้องลงไปอีกเยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะกลับกันนะคะ แต่เราก็ต้องกลับไปทางเดิมกับที่เรามาเมื่อกี้นี้ แล้วน้องๆก็ไม่อยู่เราด้วย
50,000ไอ้โง่
<laughs> ก็หวังว่าจะไม่หลงนะจ๊ะ
เรื่องมาออก มาเอ็ก
ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะไปน้ำตก <laughs> ที่เราตั้งใจจะไปกันจริงๆ ซึ่งทางขึ้นเป็นเยี่ยงนี้ฮะ โอ้ย เราจะต้องไปถึง จุดหมายปลายทางของเราให้ได้ โฟร์วิวก็ไม่ใช่
ตบหนึ่ง
<laughs> โอ้ชิต
เห็นแล้วสงสารมึง
ตอนนี้เราก็มาถึงทางที่จะไปน้ำตก ที่เราตั้งใจจะไปกันตั้งแต่แรก แต่ไปผิดกันเมื่อกี้นี้นะคะ ที่นี่เรียกว่าคูรักระยัง ถ้าพูดถูกนะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ สวย มีไหม อีกไกล เหมือนจะไม่ใช่อีกแล้วนะ
มันจะอยู่ในเส้นนะด้วย ไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม ไอที่อยากมามันจะเป็นน้ำตกสูงๆแต่เนี่ย เนี่ย <laughs> เนี่ย มันไม่สูง <laughs> ตายตายตาย สรุปนะคะ เพื่อนบอกว่าเรามาถูกที่แล้วแหละ แต่วิวที่อยากเห็นน่ะ มันอยู่ไหนไม่รู้ วิวที่แบบเห็นน้ำตกแบบตกลงมาแบบสูงๆอ่ะ มันไม่มี แต่สถานที่ มันใช่ เจอแต่แบบที่มันเตี้ยๆก็เลยกำลังเดินกลับ โอ้ยเหนื่อย ฉันเกลียดการเดินขึ้นทางชันที่สุดเลย จำทางกลับไม่ได้
เหี้ย แต่ว่าเขาน่าจะใช่แล้วแหละ
จะหลง
มึงก็คงงงเหมือน
ยังไงคะ
ไม่ไหวแล้ว
กูอะ
สรุปว่ายังไงคะ
ได้เห็นน้ำตกสวยจริงๆ
คนแอดรูปก็คงแบบ เหี้ยมึงชื่อเหมือนกันทุกอันเลย
สรุปมีไหมคะ มีไหมคะ
เอ๊ะ มึงน้ำตกในวันนวันคดียังไง คือรับแรงไงเหี้ยน้ำตกเหี้ยเนี่ย
พี่ทหารบอกว่าอะไร
ไม่รู้จัก
ไม่รู้
เฮียบัตโน
เนี่ยบันโน
เหี้ยเลย นี่มึงเป็นคนพื้นที่ปะเนี่ย
เฮียบัตโน
Follow me กลับ
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
มีสำล้อด้วย ถึงโรงแรมแล้วนะคะ รีสอร์ท How to pronounce the name of this resort?
Yeah.
The name of this resort. How to pronounce the name?
Sapulidi.
Sapulidi.
Sapulidi Resort.
Sapulidi.
Ya.
Okay, thank you. <laughs> Sapulidi. อันนี้เป็นห้องพักนะคะ นี่ อ๋อ น่ารัก ห้องใหญ่เชียว แล้วที่เซอร์ไพรส์ก็คือเป็น connecting door จ้า
อ๋อเนี่ยไม่เอ้ยเพื่อนบอกไปขอไอ้อะไรวะ
เพื่อนดิฉันก็จะอยู่กันห้องนี้นะคะ
ขอ เอออะแดปเตอร์
แล้วดิฉันก็จะอยู่ห้องนี้ ได้เวลากินข้าว หิวแล้ว
Chicken satay, mushroom, tofu fried, grilled chicken, crackers,
เออเอา again please
<laughs> Thank you.
and sop buntut, sop buntut.
ซบปุนจุด
Ya, sop buntut.
ขอ
ซุปปุนจุด
คลิปจากเจ๊รู้ไหม
ของเขาน้อยค่ะแม่
วาง
อย่าวู่วาม กินให้หมดเด้อ กินให้หมดเด้อ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกนะคะ จะมาหากาแฟ Coffee Morning ก่อน มาที่นี่ครับ Coffee at the Barn Coffee at the Barn อ่านถูกป่ะไม่รู้ ไปกินข้าวกันเราไปกินกาแฟกัน สั่งยัง โอ้ยน่ารักจังเลย ว้าว Ice latte.
Sate?
Yes. Okay. ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรไม่รู้ มื้อเที่ยงค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เพราะว่าตื่นสายด้วย แล้วก็พอดีเพื่อนติดประชุมต้องทำงาน ก็เลยกะว่าจะชิลๆอยู่แถวๆที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเช้าก็ไปซื้อกาแฟเนาะ แล้วก็ไปหาที่แลกเงิน เพราะว่าเราลืมแลกเงินมาจากที่เมืองไทย แล้วก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงพอดี ร้านบรรยากาศดี แต่ไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ มีแค่เรา ฮ่าฮ่า ไปกินข้าวกัน ตอนนี้นะคะก็จะออกมาหาข้าวเย็นกิน แต่ว่าเดี๋ยวมาแวะที่นี่ก่อนนะคะ ชื่อว่า เป็นช็อปของอีเกอร์นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าพวกอุปกรณ์กีฬา สปอร์ต แคมปิ้งก็มีนะคะ เห็นเขาบอกว่ายี่ห้อนี้ดี แล้วก็ราคาถูกด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ลักษณะจะโดนจ้า นี่คือความผลีผลามนะคะ โดนใบนี้ โดนตัวนั้น โดนใบนี้ โดนตัวนี้ โดน นี่ไม่ใช่ของฉันนี่ นี่ของเธอแยกไป <laughs> โดนอันนี้ โดนอันนี้ ดัน It's too big อะ <laughs> You have smaller?
Small.
It's so big. <laughs>
Yeah.
Okay.
This size.
Oh yeah. <laughs>
850 rupiah.
1 million
1 million and 940 850 rupiah.
900. Okay. I already discount, right?
Yes.
It's already discount.
Yes, already discount.
Okay. ช้อปปิ้งไปประมาณ1.8 ล้าน 1.9 ล้าน
Berapa ini?
เอามาต้องเยอะนะ
Iya.
ครับไม่งั้น
ถูกมาก
อีกระ
ชาแนล
พูดกันลงรู้สิ
<laughs> ได้เวลากินข้าวแล้วนะจ๊ะ Lucy in the sky โอเค โอเค ข้าวผัดอะไรสักอย่าง มันคือเนื้อใช่ไหม
ข้าวผัดอร่อยมากเลยเนาะ
อร่อย อร่อย เราตามหาน้ำตกที่ต้องการเจอแล้วนะคะ ถ้าใช่นะ เพราะว่าดูในรูปที่อยากจะมาเนี่ย มันเป็นรูปเดียวกันกับที่มีโลโก้ตรงนี้นะคะ คูรักคิมาฮี คูรักคิมาฮี waterfall เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปข้างล่างกันนะคะ ลงบันไดเยอะมาก ไม่อยากจะนึกถึงตอนเดินขึ้นเลยค่ะ โอ้ย คุกกี้ตายแน่
เอ๊ะลงไปก่อนเอ๊ะ ลงไป
ภารกิจสำเร็จค่ะ เรียบร้อย เราได้มาเจอน้ำตกที่เราตามหากันมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ซึ่งน้ำตกเนี้ยอยู่ไม่ไกลจากที่พักเราด้วย ขับรถมาประมาณ10กว่านาทีเอง แต่เมื่อวานแบบไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ยละออง เพราะคนที่นี่เขาก็บอกว่าเออใช่ใช่ใช่พอไปแล้วมันก็ไม่ใช่ โชคดีว่า ถามเจ้าหน้าที่ที่โรงแรมที่เราพักเมื่อวานนะคะ
Bergetar ya.
เขาก็ เปิด Google Map จิ้ม มาให้ ก็เลยมาถูกที่ ภารกิจต่อไปก็คือการเดินขึ้น เอ้ย เยอะด้วย สวย ไปค่ะ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ สถานีต่อไป ไม่รู้ ที่ต่อไปนะคะ ที่นี่เรียกว่าคาวาปูตี จะเป็นทะเลสาบใช่ปะ ไม่รู้ ไปดูเอา หมอกลงเยอะมาก หนาว ยังไงคะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินมาทางฝั่งที่เป็นสะพานนะฮะแล้วอยู่บน
ค่ะ ค่ะ
น้ำนะฮะที่เป็นสีฟ้านะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราต้องการที่จะถ่ายรูป ใน landscape ที่มันกว้างกว่านี้นะฮะเราก็จะมาที่จุดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปจุดนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
Let's go.
อย่า <laughs> สุดยอดไปเลย ขออีกที
มั่วสัตว์พูดไม่ได้
โอ้โหควันออกปาก มันไม่เห็นเป็นน้ำสีฟ้า มันเป็นสีขาว เพราะหมอกมันลงเยอะมาก ดูสิ มันเป็นสีขาวอะ เรียบร้อยนะคะ หมอกหายหมดแล้ว ได้ทั้งรูปตอนที่มีหมอกแล้วก็ไม่มีหมอก สวยมาก ไปไหนต่อ
ข้างบนสองรูปกัน
ข้างบนสองรูป มันมีจุดชมวิวอยู่ข้างบนนู่นนะคะ เดี๋ยวขับขึ้นไปข้างบน ถ่ายอีกนิดนึง แล้วก็กลับ ไป เดินขึ้นบันไดอีกแล้ว โอ้ยเกลียดการขึ้นบันได ไป เพื่อรูปที่สวยงาม สู้ตายจบทริปแล้วนะคะ กับการมาเที่ยวที่ Bandung ประเทศ Indonesia ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่สนามบินที่จาการ์ตานะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องกลับไทยแล้วค่ะ ยังไงฝากติดตามเที่ยวเก่งรู้ยังด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วย เจอกันทริปหน้า ไปละค่ะ บ๊ายบาย